สวัสดีครับ วันนี้แอด จะพา ไป เที่ยวนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดง ไปจตุจักรนะครับ จากดอนเมืองไปจตุจักร ไปกันเลยครับเพื่อนๆ ถ้าใครอยู่ดอนเมืองก็ขึ้นบันไดเลื่อน จุดขึ้นสถานีรถไฟฟ้าก็มีหลายจุดนะครับ ตอนขึ้นมีบันไดเลื่อนนะครับ ตอนกลับก็จะเดินลงนะครับ ขึ้นมาชั้นนี้ก็จะเป็น ชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับ ถ้าใครจะเติมเงินหรือ ซื้อตั๋วถ้าใครมีบัตรวีซ่า บัตรเดบิตเครดิตแตะได้เลยนะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงแตะจ่ายได้เลยครับ เดินขึ้นอีกนะครับ รถไฟฟ้าจะอยู่ด้านบนครับ สายสีแดงของเราเป็นรถไฟฟ้าชานเมืองนะครับ บางซื่อรังสิตนี้ สิบ สถานี ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ รถไฟมา ช่วงที่รอรถไฟก็สามารถ ชมวิวสนามบินดอนเมืองได้นะครับ อยู่ข้างหลังสถานีนะครับ หรือใคร ลงเครื่องจากสนามบินดอนเมืองก็ เดินทะลุออกมาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้าเมืองได้เลยครับ ยี่สิบ บาทตลอดสาย สิบหก นาทีนะครับ ใช้เวลา สิบหก นาทีไปที่สถานีกลางบางซื่อครับ รอไม่นานนะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดง ขบวนรถก็ จะถี่พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ มีที่นั่งนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดนะครับ หรือช่วงกลางวันก็จะมีที่นั่ง สบายๆนะครับ คนจะไม่แน่นเหมือน MRT นะครับ ที่วิ่ง ใต้ดินอยู่ในเมืองนะครับ สายสีแดงรถชานเมืองนี่วิ่ง สบายๆเลยนะครับ ยืนได้นั่งได้ใช้เวลาไม่นานนะครับ สิบหก นาทีจะถึงสถานีกลางบางซื่อ ถึงแล้วนะครับ วันนี้แอดก็จะพาไปจตุจักรนะครับ จตุจักรเราต้องไปนั่ง MRT สายสีน้ำเงิน นะครับ ถึงแล้วก็เดินลงนะครับ มีป้ายลูกศรชี้บอกนะครับ ทางไปรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินนะครับ สถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกรุงเทพอภิวัตรก็ ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ การก่อสร้างเป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ สะดวกสบายมากนะครับ มีทั้งรถไฟ รถไฟธรรมดานะครับ รถไฟความเร็วสูง ระหว่างเมืองนะครับ มีอันนี้คือมีตู้จำหน่ายสินค้านะครับ เลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับ เครื่องดื่มต่างๆก็มีนะครับ มีตารางเส้นทางรถไฟฟ้านะครับ ที่เปิดบริการอยู่นะครับ กรุงเทพก็จะมีถึง สิบสี่ สายนะครับ อันนี้เราจะเดินทางรถใต้ดินนะครับ จากบางซื่อไปจตุจักรนะครับ อันนี้เส้นทางเดินเข้าไปนะครับ เดินลงเข้าไปอีกนะครับ จะไปรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เดินลงบันไดเลื่อน ก็ลึกพอสมควรนะครับ เดินลงไปสองรอบเลยนะครับ ตามทางเลยนะครับ ตามทางตามลูกศรไม่ต้องกลัวหลงนะครับ แอดก็จะถ่ายให้ชมนะครับ ไปเรื่อยๆครับเผื่อใครมาครั้งแรกนะครับ ก็เดินลงมาตามลูกศรได้เลยครับ ไปก่อนที่จะเข้าไปถึงรันเวย์รถไฟนะครับ ก็ต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ MRT นี่ก็ใช้บัตรเครดิต บัตรวีซ่าแตะจ่ายได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ซื้อการ์ดหรือเติมเงินนะครับ ถ้าบัตรเดบิตเป็นของ ยู โอ บี กับกรุงไทยนะครับ ตอนนี้ แต่บัตรเครดิตแตะได้เลยนะครับ บัตรวีซ่า มีป้ายบอกครับ มาเที่ยวจตุจักรนี่ก็สะดวกสบายนะครับ ของ MRT นี่จะสถานีแรกจะ สิบเจ็ด บาทนะครับ สถานีต่อไปก็บวกไปสถานีละ สอง บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเติมเงินหรือซื้อการ์ดนะครับ มีป้ายบอกแต่ละสถานี มีบัตรเครดิตวีซ่าก็แตะแล้วก็เดินเข้ามารอรถไฟฟ้าได้เลยนะครับ ยืนตามคิวนะครับของคนไทยเราตอนนี้เป็นระเบียบมากนะครับ มีจุดยืนต่อคิวยืนนะครับ รอจนกว่าประตูรถไฟฟ้าจะเปิดนะครับ เปิดแล้วก็เข้ามาได้เลยครับ MRT รถก็จะแน่นตลอดนะครับ ช่วงนี้ประเทศไทยเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะครับ ไม่นานนะครับ มาลงมาขึ้นที่สถานีจตุจักรเลยนะครับ ก็จะออกมาที่ถนนพหลโยธินเดินเข้า มีสองสถานีนะครับ จากสถานีกลางบางซื่อก็มาที่สถานีกำแพงเพชรนะครับตรงตลาดอตกก็เข้าได้นะครับ
สถานีสวนจตุจักร สวนจตุจักร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ จตุจักร Park Station.
แต่แอด ว่ามาที่สถานี
Please mind the gap between train and platform.
จตุจักรดีกว่าครับ ขึ้นมาตรงถนนพหลโยธินแล้วก็เดินเข้าก็สะดวกเช่นกันครับ เมื่อถึงสถานีจตุจักรนะครับ ก็จะมีป้ายบอกทางตลอดนะครับ ขึ้นไปไดเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปตรงถนนพหลโยธินก็มีสินค้าขายนะครับ เครื่องดื่ม มีเซเว่นด้วยนะครับ สถานีนี้เซเว่น แล้วก็ร้านกาแฟอเมซอนนะครับ แตะจ่ายด้วยบัตรเดิมนะครับ บัตรวีซ่าทั้งเข้าและออก แล้วก็ขึ้นมาที่ สถานีจตุจักรได้เลยครับ รถไฟฟ้าใต้ดินนี้ก็อยู่ลึกพอสมควรนะครับ เป็นอภิมหาโปรเจกต์นะครับที่ ช่วงที่ผ่านมานะครับที่มีการสร้าง ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาก็อยู่ตรงสวนจตุจักรเลยนะครับ เดินออกมาจะเป็นถนนพหลโยธิน ตรงนี้ก็สามารถขึ้น บี ที เอส ต่อได้เลยนะครับ ถ้าใครจะขึ้น บี ที เอส เข้าเมือง